ามว่าเขาบอกว่าวายอธิษฐานก่อนถวายสังฆทานบังเอ,อิญลูกโชคร้ายอ่านหนังสือไม่ออกก็เลยไม่รู้จะพูดว่ายังไงถือทื่อๆมาถวายหลวงพ่อเฉยๆแต่หลวงพ่อเขาจะบอก่็รวยๆที่สงสัยก็คือว่ากล่าวคําอธิษฐานก่อนถวายกับ <c oughs> ไม่ได้อธิษฐานอานิสงส์จะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรฉันว<ะ>่าคนนี้ทําถูกแล้วนะเอาอีกแล้วถูกอีกแล้วจริงๆไม่ใช่จะยกยอ่ยองลูกศิษย์ใหม่หรือเปล่าเนี่ยไม่จะยกย่องลูกศิษย์ใหม่เขาทาถูกก็ต้องว่าถูกพระ อาพระต้องกกงไปกกงมาบางทีโกงไปโกงมา <c oughs> ครับนั่นหมายความนักเสือจที่ฐานนะไม่รู้ใครทำซึ่งมันไม่มีความจำเป็นอ๋อไอ้ฐานก็คือนึกตั้งใจหยิบม,มาพับตั้งใจ่าขอผลบนนี้จะส่งผลณ์ข้เจ้าไปไหนไปนิพพาน ให้แช่เงาให้รูดใช่ก๋วยหอยผ่านนึกแค่นี้แล้วม้าก็นึกมาเลยสั้นกว่าแล้วก็บายกว่าบายกว่าเยอะยะได้ผลแน่นอนอ้นแ่นก็ไปนั่งค่ะเดีตยตัวตัวดีไม่ดีอ่านไม่ค่อยจะออกก็ลำพางตัวเองนะเอาเอาแบบไไทยอย่างหลวงพ่อดีกว่านะแบบตรงไปตรงมาแบบที่ตรงไปตรงมาครับครับครับ